กระบะสุดคุ้มฟังก์ชันสุดล้ำ ราคาสุดแจ่ม หายไปจากป้ายแดงเกือบ สี่แสน และไมล์แค่หลักหมื่น ใครกำลังมองหาอยู่ห้ามพลาด สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับมิ้นอีกเช่นเดิมนะคะ วันนี้มิ้นอยู่ที่สำนักงานใหญ่นะคะ บริษัทเพชรยนต์นะคะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนั่นเอง วันนี้นะคะบอกเลยว่ามาอัปเดตรถนะคะที่เข้ามาใหม่นะคะ คันนี้นะคะสาย nissan Navara นะคะ สี่ ประตูวันนี้นะคะ มีมาแนะนำให้ลูกค้าที่กำลังอยากได้รถนะคะ สายลุยสายบุกนะคะ เอาไว้ใช้งานกันนะคะ วันนี้มิ้นมีรถแบรนด์ Nissan Navara Caliber สองจุดสาม วี นะคะ ปี สองพันยี่สิบ สีบรอนซ์คันนี้นะคะ มาแนะนำลูกค้านะคะที่สนใจและเป็น เอฟ ซี ของตัว Nissan มาดูกันนะคะว่าเจ้าตัวนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะนี่ดูไฟด้านหน้านะคะ ลูกค้าไฟด้านหน้าสวยหล่อมากนะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะนี่ด้านหน้าไฟสวยกริบๆเลยนะคะ กระจังด้านหน้านะคะ มาพร้อมกับโลโก้ของตัว Navara นั่นเองนะคะ สีโครเมียมตัดด้วยกระจังด้านหน้าสีดำนะคะ พร้อมกับแบรนด์ของ Nissan นั่นเองนะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้นะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับกันชนด้านหน้าสีดำตัดด้วยโครเมียมเข้ากับตัวรถเลย คันนี้เพิ่มมิติให้ดูด้านหน้าของตัว nissan คันนี้นะคะ ได้ดูหล่อนะคะ ดูคมมากขึ้นนะ ตัวนี้นะบอกเลยว่าล้อแม็กนะ เป็นล้อแม็กเดิมนะ ล้อแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะ ติดตั้งมากับเจ้าตัวรถนะ เป็นล้อแม็กนะคะ สีอ่าเขาเรียกสีสีอ่า two two-tone เนาะ เป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ คันนี้เป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด มาให้นะคะ ลูกค้านี่ที่สำคัญนะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ ด้านหน้าคู่หน้ามีมาให้ด้วยนะ มาพร้อมกับสัญญาณเลี้ยวด้านข้างมาให้ที่สำคัญกล้องมองรอบคันนะคะ คันนี้ได้ <coughs> ได้กล้องมองรอบคันไปเลยนะ ตัวกระจกนะคะของทางฝั่งซ้ายและขวาได้เป็นสีดำนะคะ ลูกค้านี่ที่จับประตูนะคะ มีที่ติดตั้งที่รองมือมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จากโรงงานเลยนะ ภายในบอกเลยว่าสวยมากๆนะ ภายในตัวนี้คุมโทนด้วยสีดำนะคะ ลูกค้าคุมโทนด้วยเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าด้านหน้าผู้โดยสารคนขับนะคะ ที่สำคัญเบาะตรงกลางนะคะ ลวดลายดีไซน์เป็นเฉพาะเลย คันนี้นะคะได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหน้าจอกลางแบบสัมผัสกล้องถอยหลังมีมาให้ครบๆเลยแอร์แบ็กด้านหน้ามีมาให้สองจุดนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวด้านซ้ายด้านขวาเลยนะคะนี่ที่สำคัญคันนี้นะคะ ตอบโจทย์สายลุยสายอ่า <coughs> เร็วนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดามาให้นะ ลูกค้าดูโครงสร้างของตัวรถด้านข้างนะ ของตัวรถด้านข้างของเจ้าตัวนี้ <coughs> นะคะ ได้เป็นแบบว่า เดิมๆนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยอ่าคันน็อตหรือว่ารอยอ่า แต้มสีนะคะ เปลี่ยนมาแต่อย่างใดนะนี่ที่สำคัญนะคะ คู่มือนะคะสำเนารถนะคะ ยังอยู่ครบถ้วนเลยนะคะลูกค้าคันนี้บอกเลยว่าเช็คศูนย์เช็คระยะตลอดนะ ด้านหลังบ้างดูด้านหลังนิดนึงนะคะลูกค้า ด้านหลังนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังมีแอร์แยกหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะแอร์ด้านหลังมีมาให้นะ ด้านหลังนี่มีที่วางพับแขนมาให้ด้วยนะคะ ลูกค้าจริงๆ ตรงนี้นะคะ สามารถที่จะวางพับแขนแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำมามาให้นะคะ สะดวกสบายมากนะคันนี้ได้เป็น สี่ ประตูนะสี่ประตูแล้วก็เกียร์ธรรมดาเกียร์ manual ค่อนข้างที่จะ <coughs> หายากนะคะ ลูกค้าค่อนข้างที่จะหายากเลยนี่นะคะโครงสร้างของตัวรถด้านหลังนะคะ ลูกค้าโครงสร้างของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะรอยเม็ดอาร์ตรอยเหรียญบาทนะคะยังอยู่ในสภาพที่เดิมๆนะ เส้นสายตัวสีของตัวรถนะคะ เป็นเส้นสายเดิมๆจากโรงงานเลยนะคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะลูกค้านี่ติดตั้งนะคะ มาให้เรียบร้อยนะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะ มาพร้อมกับสติกเกอร์ด้านหลังเป็นคาลิเบอร์นั่นเองนะคะ ตรงจุดตรงรุ่นของเขานะคะ ด้านหลังไฟสวยมากๆนะ เป็นไฟไฮโดรเจนเหมือนกันนะคะ ลูกค้าสังเกตนะคะว่ากระจกนะคะ ที่ปิดไฟนะคะกรอบด้านหลังนะยังอยู่เดิมๆไม่มีรอยแตกรอยขูดเลย นี่คือรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ให้ลูกค้าได้เห็น กันชนด้านหลังนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะ พร้อมที่สะดวกสบายในการที่จะขึ้นด้านหลังนะ เซ็นเซอร์ด้านหลังติดตั้งมาให้ กล้องถอยหลังนะคะคันนี้บอกเลยว่าได้กล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยที่สำคัญลูกค้านี่ที่สำคัญนะคะคันนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะนี่ เปิดด้านท้ายคือเบามากนะคะ ลูกค้าด้านท้ายคือนี่ให้ดูว่าเป็นผู้หญิงที่บางทีที่ใช้นี่คือเบาเบาจริงๆนะส่วนใหญ่นะคะ ถ้าเป็นกระบะนะคะลูกค้าจะ ไม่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 เบาประมาณนี้ แต่ว่าตัวนี้ถือว่าด้านท้ายเบามากนะ เบาจริงๆนะ แล้วก็ติดตั้งนะคะกระบะ liner นะคะ ติดตั้งกระบะ liner มาให้เรียบร้อยเลยนะสำหรับเจ้าตัว Nissan Navara Caliber ตัวนี้นะคะ ใครกำลังมองหาหรือสนใจอยู่นะคะ บอกเลยว่า คันนี้ เข้ามาจอดไม่นานแน่นอน เพราะว่าเป็นรถที่หาค่อนข้างที่จะยากนะ โครงสร้างของตัวท้ายของตัวรถนะคะ ลูกค้านี่นะคะรอยน็อตรอยเม็ดอาร์ตนะคะ ลูกค้านี่ ตัวยึดนะคะ ฝาด้านท้าย ฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ ยังอยู่โครงสร้างเดิมๆเลยนะ นี่คือรถที่รอปรับสภาพนะคะ ลูกค้ารถที่ยังไม่ได้ปรับสภาพ แล้วบอกเลยว่า รถทุกคันนะคะของเพชรยนต์ที่เรารับเข้ามานะ เราการันตีรถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีแน่นอนนะ แล้วบอกเลยว่าการันตีเรื่องโครงสร้างของตัวรถนะคะ ว่าได้มาตรฐานรถมือสองคุณภาพเกรด เอ อีกหนึ่งแบบนั่นก็คือว่าเรามีตรวจรายการให้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะคะ มีใบ cer การันตีให้ลูกค้าได้มั่นใจในตัวรถด้วย ส่งให้ลูกค้าได้ดูเลยวันที่รับรถนี่ ด้านหลังนะลูกค้าด้านหลังได้เป็นเสาอากาศ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้ที่สำคัญนี่ บาร์ด้านบนนะคะติดตั้งมาให้พร้อมแล้วนะคะกรณีที่ลูกค้าเดินทางไกลๆหรือว่าต้องการที่จะขนสัมภาระกระเป๋านะคะหรือว่าเป็นเต็นท์หรือการเดินทางสามารถรองรับด้านบนได้เลยครบเลยนะคันนี้อ่ะเดี๋ยวมิ้นพาดูด้านในบ้างนะคะคันนี้นะคะด้านในนะตัวนี้นะภายในคุมโทนด้วยสีดำนะด้านในนะเป็นคุมโทนด้วยสีดำทั้งหมดเลยเนี่ยแผ่นพงแผ่นเพจนะคะลูกค้ายังอยู่ครบถ้วนนะปีผลิตนะคะบอกชัดเจนเลยนะซีรีส์รถนะคันนี้นะโครงสร้างด้านหน้านะคะของตัวประตูรถนะคะยังอยู่ในสภาพที่ถือว่า สวยงามนะคันนี้ที่สำคัญนะคะเบาะด้านหน้าได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเดี๋ยวมิ้นพาดูนะคะว่าเลขไมล์นะปัจจุบันนะของเจ้าตัว nissan คันนี้นะ อยู่ที่เท่าไหร่นี่ กุญแจจะได้เป็นแบบนี้นะนี่นะ มาแล้วนี่ นะคะคันนี้นะคะเดี๋ยวเราเก็บสภาพปรับสภาพรถให้อีกรอบหนึ่งเลขไมล์นะปัจจุบันนะคะของเจ้า nissan คันนี้นะคะอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย กว่าโลเท่านั้นเองนะถือว่าใช้งานน้อยมากนะกับรถปี สองพันยี่สิบ นะลูกค้านี่กระจกคือปรับตัดแสงออโต้ให้ด้วยนะตัดแสงออโต้ให้ด้วยไฟด้านในนะคะได้เป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะ นี่ ที่ว่าอ่าที่ใส่ เขาเรียกอะไรแว่นใช่ไหมคะยังอยู่ที่เดิมๆเลยคันนี้นะใครที่ <coughs> อยากได้นะคะหรือว่ามองหาอยู่นะคะลูกค้าสามารถที่จะติดต่อหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้าได้เลยนะคะด้านหน้านะคะสามารถที่จะ รับสายวางสายหรือว่าเพิ่มเสียงเบาเสียงที่หน้าจอควบคุมได้เลยนะแล้วก็นี่ที่สำคัญนะคะลูกค้า มีที่เสียบสายนะคะ ยู เอส บี นะคะมาให้ด้วยนะที่ชาร์จแบตนะคะสิบสองโวลต์นะตัวนี้เบรกยังเป็นเบรกมือแบบธรรมดาอยู่นะคะกุญแจได้เป็นกุญแจ keyless แบบนี้เลยเดี๋ยวมิ้นพาดูนะคะว่าด้านหน้าห้องเครื่องของ Nissan Navara นะคะ Caliber ตัวนี้มีอะไรที่น่าสนใจไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะคันนี้อ่ะ ไป วันนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นรถที่ หายากอีกหนึ่งแบรนด์นะคะที่เข้ามาแล้วคือจอดไม่นานนะใครที่เครดิตดีนะคะสามารถที่จะจัดฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับเจ้าตัว กระบะสี่ประตูคันนี้นะคะเดี๋ยวนะปึ๊บนี่ค่ะ มาแล้วนี่นะคะด้านหน้านะลูกค้า <coughs> ลูกค้าจะได้เห็นว่าเป็นโครงสร้างนะคะของห้องเครื่องตัวรถที่เพิ่งเข้ามาเพราะฉะนั้นจะยังไม่ได้ทำการล้างหรือว่า เขาเรียกนะสปาด้านหน้าห้องเครื่องด้านหน้านะคะแต่ลูกค้าไม่ต้องกลัวเราดูแลให้ ด้านบนนะคะลูกค้าเนี่ยสภาพของอ่าที่กันความร้อนนะคะแผ่นกันความร้อนกระโปรงด้านหน้ายังอยู่สามารถที่อ่ายังอยู่เดิมๆนะคะยังไม่ได้มีการเปื่อยหรือว่ายุ่ยใดๆโครงสร้างของตัวน็อตนะคะด้านหน้านะคะ รอยเม็ดอาร์ตด้านบนนะคะลูกค้าเนี่ยนะเห็นไหมคะนี่จริงๆสามารถลูกค้าสามารถดูได้เลยนะถ้าลูกค้ามีช่างหรือว่า ทีมงานที่ ที่เชี่ยวชาญนะคะเรายินดีให้เข้ามาตรวจสอบหรือดูรถได้เลยนะคะลูกค้านี่นะคะมั่นใจในตัวรถนะว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะนี่คืออสภาพด้านหน้าของตัวรถนะคะที่ยังมีเครื่องหมายมอกนะคะคำเตือนนะคะมาให้นะคะจากโรงงานเลยนะลูกค้านี่ ที่สำคัญนะคะตัวนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ สองพันสามร้อย ซีซีนะคะลูกค้ากับเกียร์ธรรมดาปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะคะนี่โลโก้ของทางตัว nissan นะคะยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะคานด้านหน้านะคะลูกค้านี่คานด้านหน้าของตัวรถนะคะ ยังอยู่ในสภาพที่สวยงามนั่นแสดงให้เห็นว่ารถคันนี้นะคะไม่ได้มีการชนด้านหน้าหรือด้านข้างของตัวรถมาแต่อย่างใดนะลูกค้ามั่นใจได้นะคะ แบตเตอรี่นะคะน้ำมันเครื่องนะคะระบบเกียร์ระบบไฟนะคะระบบอของเหลวนะคะเราตรวจเช็คให้ลูกค้าอย่างครบถ้วนแน่นอนก่อนที่จะส่งมอบนะคะรถให้ลูกค้านะใครที่สนใจคันนี้นะคะบอกเลยว่ารายได้ สองหมื่น บาทนะคะสามารถที่จะซื้อคนเดียวได้เลยนะกับเจ้าตัว Nissan Navara นะคะ Caliber สองจุดสาม วี คันนี้นะคะ สองจุดสาม นะคะเน้นย้ำว่าเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสาม วี นะคะปี สองพันยี่สิบ นะคะกับเลขไมล์ สี่หมื่นสี่พัน โลนะคะหายจากป้ายแดงไปเกือบ สี่แสน บาทคันนี้เพชรยนต์ขาย ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้น เก้าพัน เท่านั้นเองนะคะลูกค้าใครสนใจนะคะบอกเลยว่า inbox ทักแชทนะคะหรือว่าส่งเบอร์ติดตามเข้ามาได้เลยนะคะตามเบอร์ที่เราให้ไว้นะสุดท้ายนี้นะคะเดี๋ยวฝากลูกค้านะคะที่ดูไลฟ์ของเราอยู่นะคะหรือว่าดูคลิปของเราอยู่นะคะฝากติดตามนะคะกดไลค์กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยเพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกคลิปของรถที่เรามาอัปเดตให้ลูกค้าได้เห็นก่อนใครนะ สนใจคันนี้นะคะอยากได้คันนี้ไปครอบครองนะคะบอกเลยว่า inbox ทักแชทเข้ามาได้เลย